มาแรงมาก ดื่มน้ำขิงมะนาว สูตรสลายโรคภัย เคล็ดลับง่ายๆ เพียงแค่วันละ 1-2 แก้วครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามผลงานด้วยนะ ประโยชน์ของน้ำขิงมะนาวบอกได้เลยครับว่าได้ผลดีในการบำรุงและดูแลสุขภาพ ซึ่งถ้าหากคุณดื่มแบบต่อเนื่องเช้าเย็น คุณจะได้รับประโยชน์ทางด้านสมุนไพรคูณ 2 เท่า เอาละครับ อย่ารอช้าไปรู้จักกับประโยชน์เหล่านี้กันดีกว่าครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง 1. ช่วยดีท็อกซ์ของเสียสารพิษออกจากร่างกาย 2. มีประโยชน์ในการช่วยลดน้ำหนักและควบคุมน้ำหนักได้อย่างยอดเยี่ยม 3. ช่วยให้ชุ่มคอ บรรเทาอาการไอ เจ็บคอ มีเสมหะ คอแห้งจัดการได้ครับ 4. บำรุงผิวพรรณครับ ช่วยเพิ่มสารต่อต้านอนุมูลอิสระให้กับเซลล์ในร่างกาย 5. มีส่วนช่วยในการชะลอวัย ซึ่งสามารถดื่มได้ทุกวันครับ จะได้รับประโยชน์อย่างแน่นอน 6 ครับ มีประโยชน์ในการช่วยย่อยอาหาร ถ้าหากใครต้องการลดหน้าท้อง หรือต้องการช่วยย่อยอาหารให้สบายท้อง แนะนำเลยนะครับ วันละ 1 แก้วช่วยได้ 7. ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันและต่อต้านหวัดครับ ฝากกดติดตามผลงานชิ้นต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ